สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตร ลองทำนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา กรีดยาง หลังจากที่ฝนตกมาทั้งวันทั้งคืนนะครับ พี่น้องครับ มาดูว่าน้ำยางมันจะออกดีหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ แต่ ต้นที่จะถ่ายให้ดูนี่คือเป็น ต้นที่ฝนลาด ฝน ตกมาใส่เมื่อ คืนที่แล้วนะครับ พี่น้องครับ ว่า โดนฝนไปแล้วน้ำยาง จะออกดีไหมพี่น้องครับ หรือว่าน้ำยางมันจะ กั้น นะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ต้นนี้คือฝนตกลาดเมื่อคืนก่อนนะครับพี่น้องครับ ก็ยังไหลใช้ได้อยู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับผม <coughs> มาดูกันอีกต้นหนึ่งนะครับผม ก็ไหลใช้ได้อยู่นะครับพี่น้องครับ นี่คือ ที่โดนฝนลาดนะครับ พี่น้องดูสังเกตดู โดนฝนไปจะไม่มีขี้เส้นเลยนะครับ จะไม่มีเส้นยางไม่มีอันนี้เลยเพราะว่าโดนฝนชาออกไปหมดแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับพี่น้องครับ ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ เพราะว่าบางที <coughs> ถ้าโดนฝนราดเข้าไปนะครับ มันจะทำให้น้ำยางมันกั้นนะครับ หรือว่าท่อน้ำยางมันจะตันนะครับ ท่อน้ำยางจะตันมันก็เลยจะออกไม่ค่อยดีนะครับ วิธีก็คือเราจะกินขี้หนาหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า <coughs> โดนฝนเข้าไปนะครับ ท่อน้ำยางตรงผิวของหน้ายางร่องยางนี่มันจะตันอยู่นะครับ เราก็ต้องกินขี้หนานะครับพี่น้องครับ เพื่อให้น้ำยางของเราออกดีเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับพี่น้องครับ มาให้พี่น้องได้ดูว่าต้นยางที่โดนฝนราดนะครับ โดนน้ำฝนราดแล้วมันคืนต่อไปน้ำยางจะออกดีหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ คือเราต้องกินขี้หนานิดนึงนะครับ กินขี้หนานิดนึง เพื่อให้น้ำยางของเราออกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กินขี้หนา ท่อน้ำยางข้างบนนะครับ มันจะตันนะครับ เพราะว่าจะมีเศษมีอะไรเข้าไปอุดรูท่อน้ำยางนะครับ เราต้องจำเป็นต้องกินขี้หนานิดนึงนะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับพี่น้องครับ ยังไงพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับพี่น้องครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เผื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม